ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับ เป็นการพูดคุยพูดจาตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ประจำวันศุกร์นะครับ ของเดือนพฤศจิกายนนะฮะ ปีหกแปดนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องที่จะมาพูดมาคุยกัน เช่นเดิมนะครับเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในช่วงหน้าหนาวนะครับ ของการขุนหมูนะฮะ ก็มี เอฟ ซี บางท่านนะครับที่ สอบถามเข้ามานะฮะ เกี่ยวกับหมูว่า ช่วงนี้ทำไมหมูเล็กๆเนี่ย อายุเดือนสองเดือนเนี่ยมักจะ เสื่องซึม หายใจลำบากนะครับ อันนี้จริงๆแล้วนะฮะ มันก็มีปัจจัยมาจากหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ลมโกรก นะครับลมโกรกอากาศเย็นนะครับ การดูแลหมูเล็กเนี่ยจะ ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ ผมก็ย้ำอยู่ บ่อยๆนะฮะ ว่าความอบอุ่น แล้วก็กันลม โดยใช้สแลน จะดีที่สุดนะครับ พื้นคอกก็ต้องให้แห้งอยู่เสมอนะฮะ นี่ก็คือเป็นหลักปฏิบัติง่ายๆเลยนะครับที่ควรจะใส่ใจนะครับ คือท่านที่สอบถามเข้ามาบอกว่า ท้องก็เสีย ทั้งไอทั้งหอบ มันเกิดจากอะไร ก็นี่แหละครับ นะเกิดจากการบริหารจัดการของเราที่ ไม่ดีเพียงพอนะครับ คือการเลี้ยงหมูเนี่ยบางครั้งเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ดีสำหรับหมู คือช่วงนี้เราจะต้องเป็นช่วงที่หัวเรียวหัวต่อนะครับลมมา อากาศลดลงอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะลูกหมูเนี่ย การปรับสภาพ อุณหภูมิในร่างกายของเขายังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ จะเจ็บป่วยได้ง่ายนะ ผมเคยเห็นนะบางท่านเนี่ย หนาวไม่ล้างคอกดีกว่า ปล่อยให้เฉอะแฉะอยู่อย่างนั้น กลัวไม่ล้างคอก แต่จริงๆแล้วเราควรที่จะถ่ายเทน้ำออกนะฮะ ในคอก โดยเฉพาะน้ำที่ เราทำให้เขาเล่นหรือว่าน้ำเกลอะบ่อเกลอะบ่อน้ำเกลอะเนี่ย ในคอกเนี่ยเราควรที่จะ เปลี่ยนถ่ายทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันสะสม เป็นแก๊สนะครับ กลางคืนเนี่ยหนาวๆก็หนาวอยู่แล้ว แล้วยังมานอนสูดดมแก๊สทั้งคืนเนี่ย แก๊สก็ทำให้ ระบบทางเดินหายใจของเขามีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะ ดังนั้นก็ พยายามนะฮะ ถึงแม้จะไม่ล้างกลัวคอกมันแห้งเอ่อกลัวคอกมันเปียก ก็ควรที่จะเช็ดออก นะครับหรือว่าหาตักมูลเขาออกบ้างนะครับอย่าปล่อยไว้นะ บางท่านอาจจะมองข้ามนะครับ สำหรับข้อของผมเนี่ยผมจะล้างทุกวันนะล้างทุกวันเลย แต่หลักใหญ่ๆก็คือล้างทีละฝ่ายนะฮะล้างทีละส่วนนะครับ ส่วนไหนที่สกปรกมากก็ล้างไปก่อน คือพูดง่ายก็คือปล่อยที่แห้งให้เขามีสักที่หนึ่งสักส่วนหนึ่งฝ่ายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นการดูแลรักษาหมูในช่วงนี้นะฮะ แต่ถ้าหมูโตแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ หมูโตแล้วไม่ค่อยจะมีปัญหา ช่วงที่หย่านมไม่เกินหกสิบวันนี้ก็ยังอันตรายอยู่นะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย สำหรับหมูรุ่นนี้นะครับ นี่ก็คือประเด็น ที่ท่านสอบถามเข้ามาแล้วก็ เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ และมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ฟังผู้ชมถามเข้ามามักจะถามกันเข้ามานะ ว่าราคาหมูมันจะขึ้นหรือไม่ อันนี้ตอบยากจริงๆนะครับ แต่รู้สึกว่าปีนี้มันจะต่ำต่ำมากนะครับสำหรับราคาหมูถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนี่ยก็ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ก็จะตกอยู่แปดสิบบาทนะครับราคาหมูนะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงเจ็ดสิบเลย สำหรับปีนี้นะครับ ขายจริงก็จะอยู่ที่ห้าสิบกว่าห้าสิบไปปลายถึงหกสิบบาทนะครับ คือพูดง่ายก็คือต่างกันอยู่ประมาณ ราวๆยี่สิบกว่าบาทนะครับสำหรับราคาขายจริงนะ ถึงหลายท่านก็ท้อนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ทำ เป็นคลิปให้กำลังใจกันนะว่าใครที่ท้อก็อย่าเพิ่งเลิกนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับนะ จะเลิกหรือไม่เลิกสำหรับผมผมก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าผมก็คนเลี้ยงหมูนะครับก็เลี้ยงมาหลายปี ก็มาปีนี้แหละครับที่มัน ต่ำ ต่ำมากๆนะฮะ ถามว่าอยู่ได้ไหม ถ้าเฉลี่ยแล้วมันก็พออยู่ได้เพราะว่าเราเลี้ยงมานานนะครับมันก็มีช่วงได้ช่วงไม่ได้นะครับ คือคนที่จะอยู่ไม่ได้ก็คือคนที่เลี้ยงตามกระแสนะครับพูดง่ายๆนะ พอกระแสมันแรงก็ออกมาเลี้ยงนะครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ไม่ เลี้ยงแบบ ระยะยาวนะครับ กะจะให้ได้ทีเดียวมันไม่ได้หรอกครับทุกอย่างนะครับ นะ ไม่มีอย่างไหนหรอกที่ทำปุ๊บแล้วได้กำไรปั๊บเนี่ย ไม่แต่เสี่ยงโชคนะครับ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุน มีการเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับฟังรับชม เป็น ผู้ติดตาม ที่เหนียวแน่นก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ มีอะไรแล้วก็แชร์กันเข้ามา ครับ สำหรับสูตรอาหารลดต้นทุนก็ลองไปดูใน playlist นะครับ แต่ก็ยังมีหลายท่านที่ยังสงสัยว่าลดต้นทุนมันได้ผลจริงไหม อย่างน้อยๆนะ ก็ลดได้หลายตังค์นะครับ ก็ตัวละ สองสามร้อย ถึงห้าร้อยนะครับ หลายตัวก็ได้หลายบาทนะ อย่ามองข้ามในเรื่องนี้นะครับ ส่วนสูตรต่างๆนั้นก็ รายละเอียด มากมายนะครับหลายเจ้าหลาย ช่องก็ทำมาดีๆทั้งนั้นแหละฮะ ขึ้นอยู่กับว่าหมูเรา สายพันธุ์เราการดูแลการบริหารจัดการเราทำดีแค่ไหน นะครับ ส่วนยี่ห้ออาหารแบรนด์อาหารเนี่ยผมไม่เน้นนะ ทุกแบรนด์ได้มาตรฐานหมด หลายท่านก็มักจะถามเข้ามาว่าอาหารยี่ห้อไหนดี แบรนด์ไหนดี มันก็ดีทุกแบรนด์นะครับ นี่คือ อี พี นี้นะฮะเรามาคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับรบกวนเวลามาก็พอสมควร สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ารับฟังรับชมนะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ